ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ข้านั้นเป็นหนี้ท่านมากมายนักต่างหูนี้มันนั้นเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ข้านั้นสามารถให้ท่านได้ในตอนนี้ชิงสุยอ้าปากกล่าวขณะที่ปากของเขานั้นเต็มไปด้วยเลือด สิ่งที่อยู่ในฝ่ามือของเขาคือต่างหูรัชตาหมาป่าจันทราที่แสนงดงามแต่ในตอนนี้มันถูกเติมเต็มไปด้วยคราบเลือดหยดน้ำตามากมายเริ่มหลั่งไหลออกมาจากดวงตาของนายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคา น้ำตาของเธอนั้นทำผ้าคลุมใบหน้าเปียกชุ่มเธอไม่ใช่คนทั่วไปที่จะสามารถเข้าถึงอารมณ์ของเธอได้แต่ในตอนนี้สิ่งเดียวที่เธอรู้สึกกลับเป็นความเศร้าโศกและความเสียใจเธอเคยมีครอบครัวที่แสนสุข มีพ่อแม่อันเป็นที่รักคอยสนับสนุนเธออยู่เบื้องหลังแต่อีกแล้วโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นแม่ของเธอตายจากไปในเวลาอันรวดเร็วพ่อของเธอก็หายสาบสูญไปโชคดีที่ร่างกายของเธอนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ อีกทั้งเธอยังได้ค้นพบพรจากพระเจ้าในสถานที่บางอย่างโดยไม่ได้ตั้งใจ มันทำให้เธอได้รับผลประโยชน์มากมายนี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่เธอสามารถก้าวข้ามและพัฒนาตนเองมาอยู่ในจุดที่คนทั่วไปไม่อาจเอื้อมถึง แม้ว่าตระกูลติจะเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่รวมถึงเป็นตระกูลที่มีการค้าอันร่ำรวยแต่พวกเขาก็ไม่ได้สนใจหญิงสาวคนนี้มันจึงทำให้เธอตัดความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลติและเลือกเดินทางไปพำนักณนิกายเทวทรราชสวรรค์ แต่ทั้งสองสถานที่นี้ก็เป็นดั่งมิตรสหายที่ติดต่อจะมาเป็นเวลานานพวกเขาจึงทิ้งเธอให้อยู่กับนิกายเทวทรราชสวรรค์เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นขึ้น ซึ่งด้วยหนทางนี้พวกเขาจึงได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่นิกายเทวทรราชสวรรค์และคนของพวกเขาจ้องมองนายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคาก่อนที่จะหันไปมองตีชิงซึ่งกำลังมองดูชายชราทั้งสองคนพ่อบุญธรรมหวังว่าเจ้าจะกลับไปยัง นิกายเทวทรราชสวรรค์และนี่เป็นความปรารถนาของตระกูลตีและนิกายเทวทรราชสวรรค์ผู้นำเทวทรราชสวรรค์กล่าวกับนายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคาอย่างอ่อนโยนได้คำตอบที่เธอตอบกลับเพียงคำตอบเดียวก็คือความเงียบ ท่านลุงเทียนปล่อยให้นางสงบจิตสงบใจเสียก่อนอย่าได้กังวลเลยข้าเองก็อยู่ที่นี่ด้วยตี้ชิงกล่าวกับผู้นำเทวทรราชสวรรค์ผู้นำเทวทรราชสวรรค์นพยักหน้าคลื่นพลังกลิ่นอายที่แข็งแกร่งยังคงตราตรึงอยู่บนสายตา หลังจากที่เขาพยักหน้าให้กับตี้ชิง เขาก็หันไปบอกชายอีกแปดคนที่อยู่ด้านหลังพร้อมกับกล่าวว่า พวกเราจะออกไปเดี๋ยวนี้ ภายใต้เสียงที่กล่าวออกมายังคงซ่อนเร้นถึงความโกรธที่ถูกระงับไว้ ตั้งแต่ที่เขาปรากฏตัวขึ้นจนกระทั่งเวลาที่เขาจากไป มันเป็นเพียงเวลาสั้นๆเท่านั้น ในตอนสุดท้ายบริเวณแห่งนี้ก็หลงเหลือเพียงแค่คนอีกไม่กี่คน พี่สาว ตี้ชิงเรียกหาตี้เฉินอย่างสุภาพ ข้าเองก็เป็นเช่นนี้แล้วตระกูลตี้ยังต้องการอะไรจากข้าอีก ข้าไม่ได้ต้องการอะไรจากตระกูลติเลย หยุดตามรังควานข้าสักทีเถิด ตี้เฉินกล่าวขณะที่เธอยังคงก้มหน้า ผู้อาวุโสฐานส่งสายตาบอกใบ้บางสิ่งบางอย่างแก่ชายชราที่ยืนอยู่ข้างๆหลังจากนั้นชายชราคนนั้นก็เดินเข้าไปใกล้ๆตัวของชิงสุยและค่อยๆดึงกระบี่ออกมาและหันไปทางชิงสุย เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนไม่มีใครสามารถตอบสนองได้ทันท่วงที แต่ในขณะนั้นตี้ชิงที่อยู่ใกล้ๆและมองดูทุกการกระทำของชายชราเธอตวัดกระบี่ของเธอปะทะเข้ากับกระบี่ยาวของชายชรา ถึงแม้เธอจะป้องกันการโจมตีได้สำเร็จ ถึงกระนั้นปากของเธอก็ปรากฏร่องรอยคราบเลือดที่เริ่มไหลรินออกมา ตี้เฉินเหลือบมองชายชราที่พยายามโจมตีด้วยสายตาที่น่าหวาดกลัว ก่อนที่เธอจะค่อยๆเคลื่อนย้ายตัวของชิงสุยและกล่าวออกมาว่า ข้าจะลืมมันไปซะและข้าจะคิดว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น ถ้าเช่นนั้นพวกเราก็ไปกันเถอะ ชายชราบอกกล่าวกันเอง แม่นางตี้ชิงข้าหวังว่าต่อไปนี้เจ้าจะไม่กลับไปยังหอคอยกระบี่ และข้าเองก็ยังหวังว่าเจ้าคงไม่ชักชวนพี่สาวของเก่าให้เข้าไปพัวพันเรื่องต่างๆระหว่างนิกายเทวโลกกับหอคอยกระบี่อีกชายชราพูดอย่างแสยะยิ้มไม่ว่าเป้าหมายของพวกเขาจะสำเร็จหรือไม่ แต่อย่างน้อยเขาก็ถือว่าพวกเขาได้ประสบความสำเร็จแล้ว ตราบใดที่หญิงสาวทั้งสองคนไม่ได้เข้าร่วมเรื่องราวภายในของนิกายเทวโลกหรือหอคอยกระบี่ นั่นก็หมายความว่าทั้งสองนิกายได้ยืนอยู่บนบรรทัดฐานเดียวกันแล้ว ตี้ชิงไม่ได้พูดอะไรต่อชายชราและผู้อาวุโสฐานรีบจากไปอย่างรวดเร็ว นายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคายังคงถือตุ้มหูที่ชิงสุยมอบให้กับเธอขณะที่พยุงตัวของชิงสุย ขาทั้งสองข้างของชิงสุยแม้จะยังอยู่ครบสภาพสมบูรณ์ แต่ช่างน่าเสียดายที่เส้นลมปราณทั้งหมดของเขานั้นได้ถูกทำลายไปแล้ว จุดตันเถียนของเขาหลงเหลือเพียงแค่ความว่างเปล่า สิ่งเดียวที่เขาหลงเหลืออยู่นั่นก็คือพลังปราณจักรพรรดิชิงสุยไม่รู้สึกตัวใดๆทั้งสิ้น ไม่รู้สึกเลยแม้กระทั่งหยาดโลหิตที่กำลังไหลรินลงสู่พื้นเขาไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆบนร่างกายของเขาเลยความโศกเศร้ามากมายถาโถมเข้ามามันทำให้หัวใจของเขารู้สึกเจ็บปวดมากเสียยิ่งกว่าความเจ็บปวดบนร่างกาย หากไม่ได้ยาเม็ดห้ามังกรชิงสุยก็คงจะตายไปนานแล้วด้วยความสับสนน้ำตาเริ่มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาขณะที่เขาจ้องมองไปยังทิศทางของเมืองร้อยไมล์สภาพจิตใจของชิงสุยเริ่มสั่นคลอน เขาหวังเพียงว่าเขาจะสามารถกลับไปยังสถานที่แห่งนั้นได้อีกครั้งจิตใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความกังวลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตระกูลชิงและยังเป็นเรื่องของแม่ของเขาไหนจะเป็นเรื่องของพี่สาวของเขาอีก ในครั้งนี้ข้าคงไม่อาจหนีเนื้อมือของมัจจุราชได้อีกแล้วท่านจะช่วยข้าได้หรือไม่ ข้าจะไม่กังวลเลยถ้าหากชีวิตข้าจะสิ้นสุดลงภายในเงื้อมมือของท่านชิงสุยกล่าวกับติเฉินที่อยู่ข้างๆเขาเจ้าจะต้องไม่เป็นไรรบกวนส่งสิ่งนี้ให้กับตระกูลชิงด้วย ส่งมันให้กับผู้อาวุโสที่ชื่อว่าหลินซานฮานและอย่าบอกพวกเขาในสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าชิงสุยเอ่ยกล่าวขณะที่ส่งมอบยาเม็ดฟื้นฟูมหัศจรรย์เม็ดสุดท้ายที่เขาเหลืออยู่ให้กับนายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคา ยาเม็ดฟื้นฟูมหัศจรรย์นี้จะทำให้หลินซานฮานสามารถฟื้นฟูพลังของเขากลับมาสู่จุดสูงสุดของระดับปราณเทวกษัตริย์และเมื่อเขาฟื้นคืนพลังในเมืองร้อยไมล์รวมถึงอาณาจักรชางหลางก็จะไม่มีใครสามารถต่อต้านเขาได้ นี่คงเป็นวิธีเดียวที่เหลืออยู่ของตระกูลชิงที่จะทำให้ตระกูลของเขานั้นยังคงสามารถดำรงชีวิตได้ต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามไม่ว่าหลินซานฮานตัดตัดสินใจอยู่ต่อหรือจากไปมันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว อย่างน้อยการที่เขาสามารถฟื้นฟูพลังได้มันจะต้องเป็นประโยชน์ต่อตระกูลชิงของเขาอย่างแน่นอนในขณะที่สายตาของชิงสุยเหม่อลอยมองดูสถานที่ที่ไกลสุดลูกหูลูกตาความทรงจำมากมายอดีตได้ถาโถมเข้ามาใส่ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เราผู้คนสูงอายุมักจะชอบเล่าย้อนความทรงจำในตอนที่พวกเขายังคงมีชีวิตในวัยหนุ่ม คนเหล่านี้คงไม่อาจกลับไปแก้ไขอะไรได้อีกต่อไปแล้ว สิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่นั่นก็คือความทรงจำ หญิงสาวโฉมงามทั้งสองจ้องมองชิงสุยจากด้านหลังด้วยความรู้สึกเศร้าโศก สำหรับคนที่มีอายุเฉกเช่นชิงสุยพวกเขาควรจะแสดงออกถึงความกล้าหาญไปในตอนนี้เขาดูราวกับชายชราที่เต็มไปด้วยความเหงา อ้างว้างและเปล่าเปลี่ยวนอกจากนี้กลิ่นไอที่ปลดปล่อยออกมาจากตัวของเขานั้นกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกหนักใจชิงสุยเจ้าจะตายไม่ได้นะตี้เฉินพยายามปลอบประโลมจิตใจของชิงสุย เขาค่อยๆหันกลับไปมองหญิงสาวคนหนึ่งที่พยายามช่วยเหลือเขาหลายต่อหลายครั้งเธอเป็นหญิงสาวที่งดงามและโดดเด่นอย่างมาก มันยิ่งทำให้ชิงสุยรู้สึกสงสัยอย่างยิ่งว่าเหตุใดหญิงสาวคนนี้จึงต้องหลั่งน้ำตาและยอมทำหลายๆอย่างเพื่อเขา ขอบคุณมากแต่ข้าคงไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเพื่อตอบแทนท่านอีกแล้ว ข้ารู้ดีเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้แม้ว่าชิงสุยก็ยังคงรู้สึกเสียใจแต่เขาก็เลือกที่จะเผชิญหน้ากับความจริงชิงสุยค่อยๆสงบสติอารมณ์ลงความรู้สึกแปลกๆเพิ่มค่อยเอ่อล้นออกมา มันค่อยๆทำให้ความรู้สึกที่แสนเจ็บปวดทั่วร่างกายค่อยๆจางหายไปหรือว่ามันจะเป็นการรับรู้ที่แท้จริงอีกขั้นหนึ่ง ชิงสุยยิ้มอย่างขมขื่นช่างน่าเสียดายที่มันคงไม่มีโอกาสได้ใช้งานอีกต่อไปหากเขายังคงมีพลังในการบ่มเพาะอยู่เขาคงดีใจเป็นอย่างยิ่งเพราะพลังนี้คงทำให้การฝึกฝนของเขาก้าวกระโดดไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว แต่ในตอนนี้เขาทำได้เพียงลดความทุกข์เพื่อให้ชีวิตหลังความตายของเขานั้นจากไปแล้วอย่างสงบเหล่าผู้คนที่ตายจากไปท่าทางไหนกันนะที่ทำให้พวกเขาจากไปหรือยังสงบมากที่สุด เจ้าจะต้องไม่ตาย นายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคานำจี้ห้อยคอออกมา หลังจากนั้นชิงสุยก็เริ่มรู้สึกได้ถึงความผันผวนทางจิตวิญญาณอันน่าสะพรึงกลัว ชิงที่อยู่ด้านหลังที่ห้อยคอเป็นหินที่มีสีแดงฉาดหินแห่งชีวิต ชิงสุยมองเห็นสิ่งของชิ้นนี้อย่างรวดเร็ว มันเป็นสิ่งของที่มีผลคล้ายกับดอกไม้แห่งชีวิต แต่การที่มันจะสามารถยืดอายุขัยได้มันก็ต้องให้คนผู้นั้นเป็นผู้สวมใส่ มันจึงมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างดอกไม้แห่งชีวิต ถ้าหากนำมาเปรียบเทียบกับหินแห่งชีวิต การใช้งาน หินแห่งชีวิต คือสิ่งของที่มีเอกลักษณ์อย่างยิ่ง มันสามารถยืดอายุของผู้คนได้มากถึงสามปีเพียงแค่สวมใส่ หินแห่งชีวิตมันก็สามารถยืดอายุได้สามปีในทันทีตราบใดที่พวกเขายังคงหายใจอยู่พวกเขาก็จะมีชีวิตต่อให้มีร่างกายในสภาพเป็นศพไปยังหายใจอยู่ได้คนเหล่านั้นก็จะยังคงมีชีวิตอยู่ราวกับศพเดินดิน ในช่วงเวลาที่ชิงสุยจิตใจฟุ้งซ่านนายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคาบรรจงสวมหินแห่งชีวิตลงบนคอของชิงสุย หินแห่งชีวิตชิ้นนี้เป็นสิ่งของที่เจอได้ค้นพบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ราวกับพรของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในศาลเจ้าป้ายผืนธรณีแต่ช่างน่าเสียดายที่มันสามารถยื่นอายุขัยให้เจ้าได้เพียงแค่สามปีเท่านั้น นอกจากนี้เจ้ายังคงต้องใช้ชีวิตเฉกเช่นปุถุชนคนธรรมดาเว้นเสียว่าเจ้าจะสามารถหาสมบัติล้ำค่าที่สามารถพลิกชะตาชีวิตได้ แต่สิ่งของเหล่านั้นมันเป็นเพียงแค่ตำนานที่บอกเล่ากล่าวขานนายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคาค่อยๆสวมสร้อยคอที่ทำจากหินแห่งชีวิตในขณะที่เธอคิดถึงอนาคตเบื้องหน้าของเขาแต่อย่างน้อยสามปีก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลย นายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคามองดูการแสดงออกที่ไม่ค่อยเต็มใจของชิงสุยแต่เธอรู้สึกได้ว่าสามปีนี้คงมากพอที่จะทำให้เขาเกิดบางสิ่งบางอย่างที่เป็นปาฏิหาริย์กลับกันเถอะ ข้าจะหาวิธีฟื้นฟูพลังของเจ้านายหญิงคฤหาสน์เมคากล่าวอย่างสุภาพขณะที่เธอสวมหินแห่งชีวิตลงบนหน้าอกของชิงสุยในตอนนี้ข้าติดหนี้บุญคุณของท่าน จนข้าไม่รู้เลยว่าข้าต้องใช้เวลาอีกกี่ชีวิตจึงจะชดใช้มันหมดชิงสุยมองดูหญิงสาวโฉมงามในขณะที่เขาค่อยๆพูดคำพูดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความเศร้าทุกข์ทรมาน ข้าหวังเพียงว่าเจ้าจะสามารถทำให้ตัวเองมีชีวิตยืนยาวในขณะนั้นตี้ชิงเองก็เดินอยู่เบื้องหน้าของชิงสุยร่างกายของเธอนั้นก็ถูกย้อมไปด้วยเลือดเช่นกันเมื่อชิงสุยเห็นร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผล เขาก็พยายามอย่างสุดกำลังเพื่อหยิบผงยาบรรเทาทองคำและส่งให้กับเธอ ตี้ชิงรับมันหลังจากนั้นเธอก็หันไปทางด้านหลังของชิงสุยและเริ่มเทผงยาบรรเทาทองคำลงบนหลังของเขาแทน พี่สาว นี่เป็นครั้งที่สาม ที่ตี้ชิงเรียกตี้เฉินว่าพี่ตี้เฉินหันไปมองตี้ชิงก่อนจะเอ่ยกล่าวว่าเจ้าต้องการอะไรเสียงของตี้เฉินไม่ได้บ่งบอกถึงอะไรเลย ชิงสุยรับรู้ได้ทันทีเลยว่าพี่น้องสองคนนี้จะต้องไม่ได้ลงรอยกัน การให้กำเนิดหญิงสาวทั้งสองคนเป็นเหมือนบ่วงกรรมที่สะสมกันมาจากรุ่นสู่รุ่น แต่ในทางตรงกันข้ามบ่วงกรรมที่นำมาซึ่งความโชคร้ายอาจจะกำลังกลับกลายเป็นเรื่องที่ส่งผลดีมากกว่า ถ้าหากข้าตัดสินใจปฏิเสธการกลับไปยังตระกูลติท่านพี่จะปฏิบัติต่อข้าเฉกเช่นผู้อื่นได้หรือไม่ ตี้ชิงหันไปมองตี้เฉินก็เอ่ยกล่าวออกมาพร้อมกับรอยยิ้ม ตี้เฉินไม่ได้พูดสิ่งใดออกมาพี่ยังคงเกลียดชังตระกูลตีและยังคงเกลียดชังท่านพ่ออยู่สินะตี้ชิงกล่าวออกมาอย่างนิ่มนวลใบหน้าของเธอนั้นยังคงเต็มไปด้วยความสงบนิ่ง มันคงไม่มีความรักอย่างแท้จริงภายในตระกูลชั้นสูงส่งคงจะมีแต่ประโยชน์ของตระกูลเท่านั้นที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำลงไปทุกคนคงจะทำไปเพื่อการพัฒนาตระกูลเท่านั้น เจกเช่นเดียวกับพี่ใหญ่ที่เขาแอบหลงรักและชอบพอกับคนตระกูลซีกงแต่เพื่อประโยชน์สุขของตระกูลสุดท้ายพี่ใหญ่จึงต้องจำใจแต่งงานกับหญิงตระกูลซูแม้ภายใต้สายตาของเหล่าผู้คนที่อยู่โลกภายนอก จะมองดูว่าเขานั้นเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุดในกลุ่มแต่ใครจะรู้บ้างล่ะว่าภายในใจของพี่ใหญ่ทุกข์ทรมานมากเพียงใดหากเป็นคำพูดของตี้ชิงชิงสุยจะไม่รู้สึกแปลกใจเลย เพราะหญิงสาวคนนี้ได้ออกผจญภัยในโลกภายนอกเสมอแต่เธอนั้นช่างแตกต่างจากนายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคาเธอยังคงเก็บซ่อนความลับที่ทุกคนไม่อาจล่วงรู้และไม่เคยรู้เลยว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้นกับเธอบ้างพี่สาว เราจะเป็นพี่น้องกันได้หรือไม่ ถ้ารู้ดีว่าเจ้านั้นอยู่โดดเดี่ยวแต่ในตอนนี้ข้าเองก็กลายเป็นคนที่โดดเดี่ยวเช่นกันตี้ชิงดึงแขนของตี้เฉินเข้ามาใกล้ๆนายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคามิได้ผลักมือของตี้ชิงออกเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกสับสน นอกจากนี้เธอยังมีสภาพร่างกายของชิงสุยให้เป็นกังวลเธอจึงจำใจยิ้มอย่างขมขื่นก่อนที่จะเรียกวิหกเพลิงนภาออกมากลับกันเถอะนี่คือของของเจ้า ข้าเชื่อว่าเจ้าจะสามารถกลับมามีชีวิตดั่งเดิมอีกครั้งตี้เฉินส่งคืนหญ้าเม็ดฟื้นฟูมหัศจรรย์กลับสู่มือของชิงสุยชิงสุยไม่ได้ปฏิเสธในตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกมากนะแต่เขาคงไม่อาจใช้มันได้ ชิงสุยยังคงรู้สึกว่ามันจะเป็นประโยชน์กว่านี้ถ้าหากหลินซานหานได้กินมันนอกจากขาแล้วกระดูกทั่วร่างกายของเขาถูกผลตีแตกหักกลายเป็นชิ้นเล็กๆเขาพยายามเคลื่อนไหวอย่างช้าๆเพื่อถอดชุดเกราะยุทธภัณฑ์และเครื่องแต่งกายออกทุกครั้งที่มีเขาจะขยับตัวความรู้สึกเจ็บปวดจะเสียดแทงทั่วๆบริเวณร่างกายในตอนนี้ ภาพหยินหยางที่อยู่ในทะเลแห่งปัญญายังคงโคจรอยู่ในเรื่อยๆอย่างช้าๆแสงสีทองยังคงส่องประกายออกมาแต่ช่างน่าเสียดายที่จุดตันเถียนของเขามิอาจจะเก็บพลังปราณบรรพกาลเอาไว้ได้ มันจึงเป็นเพียงแค่พลังอันไร้ประโยชน์แต่อย่างน้อยชิงสุยก็มองเห็นมันเป็นดั่งเช่นความหวังที่ยังไม่ริบหรี่ภาพหยินหยางที่น่าพิศวงนี้ทำให้ชิงสุยรู้สึกได้ถึงพลังอำนาจลึกลับบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่รู้จัก อย่าขยับข้าจะช่วยพันแผลให้กับเจ้า ปี้เฉินกำลังเธอผ้าพันแผลขณะที่พูดคุยกับชิงสุย หญิงสาวทั้งสองคนค่อยๆห่อหุ้มร่างกายของเขาด้วยผ้าพันแผล พวกเธอเริ่มต้นจัดตำแหน่งกระดูกของเขาให้คงที่เสียก่อนก่อนที่จะเริ่มพันแผล ช่างน่าเสียดายที่ชิงสุยมิอาจรับรู้ได้ถึงสัมผัสที่อ่อนโยนเหล่านี้ เมื่อเวลาล่วงเลยไปชั่วครู่หนึ่ง และแล้วทั่วร่างกายของชิงสุยก็ถูกห่อหุ้มด้วยผ้าพันแผลราวกับก้อนไหม แขนทั้งสองข้างผูกพันพันหนึ่งเอาไว้ในตำแหน่งที่สมควร ทำไมพวกเจ้าถึงต้องทำดีกับข้า เมื่อชิงสุยถามคำถามนี้ ความรู้สึกต่างๆของเขาก็ย้อนคืนมา มันเป็นวลีที่เขามักจะใช้ถามผู้อื่นในอดีต ชิงสุยอยากรู้คำตอบแม้ว่ามันอาจจะเป็นคำตอบที่ไม่ดีก็ตาม เขาเองก็ไม่รู้ค่าเสียงรู้สึกว่าเจ้านั้นเป็นคนที่สำคัญต่อข้าจริงๆ นี่คือคำตอบของนายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคา พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานกับการเดินทางกลับไปยังนิกายเทวโลก หลังจากสองเดือนผ่านไปผ้าพันแผลที่อยู่รอบๆตัวของชิงสุยได้ถูกถอดออก ในตอนนี้กล้ามเนื้อและกระดูกที่ถูกทำลายของเขานั้นจะต้องใช้เวลาอีกกว่าหนึ่งร้อย วันในการฟื้นคืนตัวแต่โชคดีที่ความเร็วในการฟื้นฟูร่างกายของเขานั้นยังคงอยู่ในอัตราที่ค่อนข้างดี ถ้าหากเขายังมีพลังในการบ่มเพาะหลงเหลืออยู่ เขาเชื่อว่าด้วยความสามารถในการฟื้นฟูของเขาภายในหนึ่งวัน ร่างกายของเขาจะฟื้นตัวกลับมาอย่างสมบูรณ์ วิหกเพลิงนภาบินตรงกลับมายังนิกายเทวโลก หลายคนมองเห็นชิงสุยและรับรู้ได้ถึงความผิดปกติ มันยิ่งทำให้ชิงสุยรู้ดีว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้น แต่ชิงสุยยังคงหัวเราะเยาะเย้ยออกมา พี่สาวเฉินเข้าไม่เป็นไรปล่อยข้าลงเถอะ เมื่อตีเฉินได้ยินเสียงของเขาที่เรียกเธอว่าพี่สาว มันทำให้เธอค่อนข้างตกตะลึง หลังจากนั้นเธอค่อยๆยิ้มและให้วิหกเพลิงนภาวินลงสู่พื้นล่าง ทุกคนดูนั่นสินั่นมันชิงสุยไม่ใช่ว่าเขาควรจะตายไปแล้วอย่างนั้นหรือ ข้าได้ยินข่าวลือมาว่าเส้นลมปราณในร่างกายของเขาถูกทำลายจนหมดสิ้น นี่จึงทำให้ข้ารู้สึกได้ว่าพลังในตัวเขานั้นเต็มไปด้วยความพิกลพิการ เขาไม่ได้ดูลึกลับเฉกเช่นในอดีตแล้ว ชายวัยกลางคนพูดจาเสียงดังออกมา ในวันที่เขายืนอยู่จุดสูงสุด ผู้คนมากมายย่อมเกลียดชังความโดดเด่นของเขา เขาคงจะต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากหลังจากนี้ ผู้คนมากมายคงไม่ปล่อยให้เขาจากไปได้โดยง่าย นี่คือสิ่งที่โลกขับเคลื่อนมันคือความเสแสร้งที่แฝงอยู่ในตัวมนุษยชน ทุกๆคนย่อมปรับเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม บางคนก็ไม่ได้มีผลต่อชิงสุยส่วนบางคนชิงสุยก็ไม่ได้แสดงความใส่ใจกับพวกเขา ข่าวลือเกี่ยวกับตัวของชิงสุยแพร่กระจายไปราวกับไฟป่า ข่าวคราวการที่เขากลายเป็นคนไร้พลังดังไปทั่วนิกายเทวโลกไม่เพียงแต่ในนิยายเทวโลกเท่านั้นหอคอยกระบี่นิยายสัตว์อสูรนิยายนักปรุงยาเองก็ต่างรู้เรื่องราวเหล่านี้ดี ฮ่าฮ่าคิดว่าเขาจะจบลงง่ายๆเช่นนี้อย่างนั้นหรือภายใต้ลานกว้างฐานหยางจากตระกูลฐานแห่งหอคอยกระบี่หัวเราะเสียงดังราวกับคนสิ้นสติขอบคุณมากท่านปู่วันนี้เป็นวันที่ห้ามีความสุขมากที่สุด แม้ว่าข้าจะไม่อาจฟื้นตัวได้ไปอย่างน้อยมันก็ถูกผู้คนมากมายดูถูกฐานหยางเรายังมีความสุขในขณะที่มองดูผู้อาวุโสฐานชายชราปลดปล่อยความโล่งอกออกมา ชิงสุยได้กลายเป็นคนพิการแล้วอย่างน้อยเขาก็ผ่อนคลายความกังวลที่ใหญ่ที่สุดในใจออกไปมีเช่นนั้นรอคอยกระบี่คงจะต้องดับสลายคล้ายคลึงกับตระกูลเฟิงอย่างแน่นอนหยางเออปูจะหาวิธีฟื้นฟูร่างกายของเจ้าให้ได้ และตอนนี้ดูเหมือนปู่จะเจอหนทางแล้วแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนิกายสัตว์อสูร ห้าห้ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมจริงๆในที่สุดมหาทวีปเมคามรกตก็กลับเข้าสู่ยุคเดิมอย่างสิ้นเชิง ผู้อาวุโสสูงสุดจ้องมองชายชราที่มีรูปร่างสง่างามจริงๆแล้วข้าเองก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งที่จะได้เห็น ไอ้เจ้าเด็กหนุ่มนั่นจะหาวิธีผ่านพ้นคลื่นระลอกลูกนี้ไปได้อย่างไรชายอาวุโสที่มีความสง่างามจ้องมองกลับไปยังผู้อาวุโสสูงสุดนายท่านไทยจริงๆแล้วข้าเองก็อยากจะไปดูเพื่อเป็นสักขีพยาน แปลว่าตัวของข้านั้นไม่อยากเสี่ยงข้าเกรงว่าความขัดแย้งระหว่างนิกายสัตว์อสูรจะปะทุขึ้นและมันคงจะกลายเป็นตราบาปอัปยศติดตัวข้าไปตลอด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ